สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะเวียดนามคว้าเหรียญทองซีเกมส์สมัยที่ สิบหก วอลเลย์บอลหญิงรายการซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา รอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับคู่ปรับตลอดกาลทีมชาติเวียดนาม ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตคว้าเหรียญทองซีเกมส์สมัยที่ สิบหก แบบไร้เทียมทาน จากเพจนิตยสารวอลเลย์บอลเวียดนามก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ และแล้ววอลเลย์บอลหญิงซีเกมก็จบเหมือนเดิมแชมป์ทีมชาติไทยส่วนรองแชมป์ทีมชาติเวียดนาม เหรียญเงินเต็มตู้โชว์แล้วถามจริงไม่เบื่อหรือไง เมื่อไหร่จะได้เหรียญทองกับเขาสักทีต้องรออีกนานไหม ท่านต่อไปครับ ต้องยอมรับว่าศักยภาพของผู้เล่นทีมชาติเวียดนามยังสู้ทีมชาติไทยไม่ได้ มีเพียงโฟทีเท่านั้นที่โดดเด่นแต่ก็ไม่สามารถแบกรับทีมคนเดียวได้ ฝากถึงสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามต้องสร้างผู้เล่นแบบโฟทีขึ้นมาอีก ท่านต่อไปครับ ก่อนเริ่มซีเกมแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามตั้งความหวังไว้ที่เหรียญทอง เพราะผลงานที่ยอดเยี่ยมในรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชีย รู้สึกผิดหวังมากที่ได้แค่เหรียญเงินโอ้พระเจ้าเมื่อไหร่จะสมหวังสักที ท่านต่อไปครับ ยังดีที่ได้หนึ่งเซตขอให้มุ่งมั่นและพัฒนาต่อไปสักวันจะเป็นวันของทีมชาติเวียดนามแน่นอน คิดว่าอีกไม่นานคงได้เห็นทีมชาติเวียดนามคว้าเหรียญทองซีเกม ขอแค่อย่าท้อและสิ้นหวังโอกาสยังมี จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นต่างและเพิ่มเติมว่า ทุกครั้งที่เจอกับทีมชาติไทยไม่ว่าจะรายการไหนก็จะมีคำกล่าวแบบนี้เสมอ มุ่งมั่นและพัฒนาต่อไป เบื่อแล้วอยากกล่าวคำว่ายินดีด้วยพวกคุณเก่งมากชนะทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองได้สำเร็จเป็นประวัติศาสตร์ ท่านต่อไปครับ จบรอบรองชนะเลิศกับทีมชาติอินโดนีเซียรัฐบาลต้องส่งทีมแพทย์และนักกายภาพบำบัด แปด คน ไปช่วยฟื้นฟูร่างกายก็เพื่อหวังจะให้โค่นทีมชาติไทยให้ได้ แต่ก็ไม่สำเร็จน่าเสียดายความทุ่มเทไม่ได้ช่วยอะไรเลย ท่านต่อไปครับ จุดเปลี่ยนอยู่เซตที่ สาม ถ้าปิดเซตได้เหรียญทองคงเป็นของทีมชาติเวียดนาม ประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกทำให้ผู้เล่นทีมชาติไทยนิ่งกว่า แต่ก็ถือว่าทีมชาติเวียดนามเล่นได้ดีกว่าซีเกมครั้งที่แล้ว ท่านต่อไปครับ ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายรายการในปีนี้ให้แก้ตัว เก็บข้อผิดพลาดของตัวเองมาแก้ไขปรับปรุงและพัฒนา มันต้องมีสักวันที่ทีมชาติเวียดนามจะเอาชนะทีมชาติไทยได้ และคิดว่าคงอีกไม่นานเกินรอ ท่านต่อไปครับ แพ้ก็ไม่แปลกเพราะอันดับทีมมันต่างกันทีมชาติไทยอยู่ใน ยี่สิบ อันดับแรกของโลก ส่วนทีมชาติเวียดนามอยู่อันดับไหนแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามโปรดเข้าใจด้วย แต่สิ่งที่ต้องดูทีมมีพัฒนาการดีขึ้นไหม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ชัยชนะยังอยู่ในวันข้างหน้าแต่วันนี้ทีมต้องมีพัฒนาการ ทีมชาติเวียดนามพัฒนาขึ้นมากแบบก้าวกระโดด ที่สำคัญไม่ว่าจะแข่งรายการไหนต้องรักษามาตรฐานเดิมและมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ท่านต่อไปครับ ฝากถึงทีมชาติเวียดนามอย่ามัวแต่คิดจะเทียบเท่ากับทีมชาติไทยอย่างเดียว ต้องระวังหลังด้วยเพราะทีมชาติอินโดนีเซียกำลังไล่ตามหลังแบบหายใจรดต้นคอ แมตช์รอบรองชนะเลิศรู้เลยอินโดนีเซียไม่ธรรมดา ท่านต่อไปครับ เหรียญเงินอีกแล้วเมื่อไหร่จะได้เหรียญทองสักทีเบื่อที่จะรอแล้วนะ ให้โอกาสซีเกมครั้งต่อไปที่ประเทศไทยต้องได้เหรียญทองเท่านั้น แต่ถึงจะไม่ได้ก็จะเชียร์และให้กำลังใจจนกว่าจะได้ ท่านต่อไปครับ ผู้เล่นทีมชาติไทยเกือบทุกคนที่ลงสนามล้วนผ่านรายการระดับโลกมาทั้งนั้น ซึ่งต่างจากผู้เล่นทีมชาติเวียดนามที่ไม่มีใครเคยผ่านรายการระดับโลก ความนิ่งในช่วงเวลาที่ตัดสินแพ้ชนะผู้เล่นทีมชาติไทยดีกว่า ท่านต่อไปครับ ซีเกมครั้งนี้ไม่ใช่ของทีมชาติเวียดนาม กีฬายอดนิยมทีมชาติไทยคว้าไปแล้วหนึ่งเหรียญทองวอลเลย์บอลหญิง และมีแนวโน้มว่าฟุตบอลชายทีมชาติไทยก็จะได้เหรียญทองอีก น่าผิดหวังกับทีมชาติเวียดนามมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นต่างและเพิ่มเติมว่า ฟุตบอลชายโอกาสคว้าเหรียญทองพอกันทั้งสองทีม ใจหนึ่งอยากให้ทีมชาติไทยชนะเพราะทีมชาติอินโดนีเซียทำให้ทีมชาติเวียดนามตกรอบ อีกใจก็อยากให้ทีมชาติอินโดนีเซียชนะเพราะไม่อยากให้ทีมชาติไทยเพิ่มสถิติแชมป์ ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามเล่นได้ดีแต่ไม่ค่อยมีสมาธิ ยิ่งในจังหวะเกมที่ตัดสินแพ้ชนะยิ่งมีอาการประมาเห็นได้ชัดเจนในเซตที่สามพอปิดเซตไม่ได้ขึ้นเซตที่สี่จิตใจก็เริ่มท้อตรงนี้ต้องแก้ไขด้วย ท่านต่อไปครับ ถึงจะแพ้แต่ขอบอกว่าผู้เล่นทีมชาติเวียดนามทำได้ดีกว่าซีเกมครั้งที่แล้ว สู้กับทีมชาติไทยได้ดีขึ้นอาการประหม่าเมื่อเจอกับผู้เล่นทีมชาติไทยไม่มีให้เห็นแล้ว ยกเว้นเซตที่สามเกมมันกดดันมากน่าเสียดายที่ปิดเซตไม่ได้ ท่านต่อไปครับ วอลเลย์บอลหญิงซีเกมทีมชาติไทยคือเจ้าเหรียญทอง ส่วนทีมชาติเวียดนามเป็นได้แค่เจ้าเหรียญเงินเท่านั้น รอบแรกถึงรอบรองผลงานสวยหรูแต่รอบชิงชนะเลิศจบไม่สวยทุกครั้ง ท่านต่อไปครับ ซีเกมครั้งนี้ทีมชาติเวียดนามขยับเข้าใกล้ทีมชาติไทยอีกก้าวก็หวังว่าซีเกมครั้งหน้าทีมชาติไทยจะสะดุดขาตัวเองล้มบ้างนะ หรือไม่ทีมชาติเวียดนามก็ต้องวิ่งแบบก้าวกระโดดถ้าอยากจะชนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ไม่ต้องหวังให้คู่แข่งพลาดพลั้งถ้าอยากชนะก็ต้องช่วยตัวเอง มุ่งมั่นพัฒนาให้มันหนักกว่าเดิมจนกว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยได้ ถ้าวันนั้นมาถึงมันจะเป็นวันที่สวยงามและน่าชื่นชมที่สุดเป็นกำลังใจให้นะ ท่านต่อไปครับ ก็วนอยู่อย่างนี้นี่แหละทีมชาติเวียดนามไม่ไปไหนสักที ได้เข้าชิงชนะเลิศแต่ก็จบด้วยรองแชมป์ตลอด เหมือนเอาซีรีส์เก่ามารีเมคให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าน่าเบื่อมาก ท่านต่อไปครับ แพ้ทีมชาติไทยได้รองแชมป์อีกแล้ว ผิดหวังเพราะซีเกมครั้งนี้ทีมชาติเวียดนามพร้อมกว่าทุกครั้งทั้งผู้เล่นและขวัญกำลังใจของทีม ใครรู้บอกหน่อยได้ไหมทีมชาติเวียดนามยังขาดอะไรถึงไม่ชนะทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ มุ่งมั่นฝึกซ้อมให้หนักกว่าเดิมแค่นี้ยังไม่พอเอาชนะทีมชาติไทยได้ ถ้าเขาซ้อมหนึ่งชั่วโมงเราต้องซ้อมสองชั่วโมง ถ้าเขาวิ่งหนึ่งกิโลเมตรเราต้องวิ่งสองกิโลเมตร ไม่เชื่อว่าทีมชาติเวียดนามจะไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ท่านต่อไปครับ เข้าใจและทำใจได้เพราะวอลเลย์บอลไม่มีเสมอมีแต่แพ้กับชนะ อยู่ที่ว่าทีมไหนจะทำได้ดีกว่าเท่านั้นเอง ก็ยอมรับว่าทีมชาติไทยทำได้ดีกว่า แต่ดีกว่าทุกทัวร์นาเมนต์มันก็ไม่ไหวเมื่อไหร่ทีมชาติเวียดนามจะชนะ ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ วันนี้ไม่ชนะพรุ่งนี้ก็ชนะได้รายการนี้ไม่ได้แชมป์รายการต่อไปก็ได้แชมป์ได้เช่นกัน เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามทุกคนขอให้สู้ต่อไป ส่วนผู้เล่นทีมชาติไทยก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วเจอกันใหม่ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ